วันนี้ที่ชั้นหนึ่งอาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยมีคณะบุคคลและประชาชนนำแจกันดอกไม้ไปถวายที่หน้าพระรูปสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาพร้อมลงนามถวายพระพรขอให้ทรงหายจากพระอาการประชวร อาทิสมาคมกวีร่วมสมัยกลุ่มอุเทนถวายรักในหลวงโรงเรียนทับสแกวิทยาและโรงเรียนเทศบาลเขาพิทักษ์จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ สมาคมแม่บ้านดีเด่นแห่งชาติจังหวัดพิษณุโลกสมาคมชาวเชียงรายรวมใจสโมสรไลออนกรุงเทพราชนครินทร์สมาคมนักธุรกิจรักษาความมั่นคงแห่งชาติ ประชาชนจากเขตสวนหลวงเขตบางคอแหลมเขตพระโขนงเขตห้วยขวางและเขตคลองสานกรุงเทพมหานคร และประชาชนที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดอาทิขอนแก่นนครราชสีมายะลาบุรีรัมย์พิจิตรพระนครศรีอยุธยามหาสารคามและนนทบุรี สำนักพระราชวังเปิดให้ลงนามถวายพระพรที่ชั้นหนึ่งอาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยไปจนถึงวันที่ 31 มกราคม 2566 ทั้งนี้ประชาชนสามารถลงนามถวายพระพรต่อเนื่องผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ www.royaloffice.th